เอาทบทวนอีกนิดนึงจ้ะวันมาฆบูชานี่นะ มาฟันแห่งความรักษาคนของโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ แด่ ให้ใครอ่ะ
พระอรหันต์
เอาตอบพร้อมกันไม่เอาหรอกหมุนได้ฉันตอบคนเดียว ประทานโอวาทปาติโมกข์แด่
พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป
จ้าหนึ่งสองห้าศูนย์นะจ๊ะ ล้วนเป็น
อุปสัมปทา
คืออะไร
ที่พระพุทธเจ้าประทานบวชให้ด้วยตนเอง
อ่าจ้า และพระอรหันต์ทั้งหมดนั้นเป็นผู้ทรง
อาภิญญา
อ่ามีตาทิพย์หูทิพย์ระลึกชาติได้ มีแสดงฤทธิ์ได้ แล้วก็ทำอาสวะกิเลสให้สิ้นได้ครบไหมลูกครบไหม โอทิพย์ตาทิพย์ระลึกชาติได้ มี
มีฤทธิ์ทางใจครับ
มีมโนมยิทธิมีฤทธิ์ทางใจ
ครับ แสดงฤทธิ์ได้
อิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้
แล้วก็อาสวัคยญาณ
ทำอาสวะให้สิ้น
ครับ
หก ซึ่งโอ้ไม่ใช่ง่ายเลยแล้วมาโดย
ไม่ได้นัดหมายทางวาจา
อ่าไม่ได้นัดหมานัดแนะเลย มา แค่กระดิกจิตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่กระดิกจิตนึกอยากเจอ เพื่อเราจะได้ ให้หลักการอุดมการ วิธีการอะไรต่างๆในการ เผยแผ่พุทธศาสนาต่อไปในอนาคต ได้ผ่าน พระอรหันต์ขีณาสพชุดแรก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่พระองค์ ประทานการบวชให้ โดยพระองค์เองนี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาทบทวน ว่าทรงประทานโอวาทอะไรบ้างเออเอาวันนี้เอาสั้นๆ มีอะไรบ้าง สามอัน
อุดมการณ์หลักการวิธีการ
หลักการก่อน
อุดมการณ์
เอาอุดมการณ์ก่อน
อุดมการณ์หลักการ
การ หลักการและก็วิธีการจะถูกต้องอย่างดีมาก
วิธีการ
อุดมการณ์ข้อที่หนึ่งคือ เสร็จ
ความอดทน
จ้า ขันติปรมังตโปตีติขา
ปรมังตาโป อา
ความอดทนคือความทนทาน เป็นตบะอย่างยิ่งนี่ตบะคือเครื่องยังกิเลสให้เราทนคือถ้าเราทำงี้ปั๊บกิเลสอยู่ไม่ได้ มันทุรนทุรายกระสับกระส่ายชิวชิวไปเลย นี่จ้ะ อดทนเนี่ยอย่างน้อยกี่ข้อ หนึ่งอดทนต่อความลำบากตรากตรำสองอดทนต่อ
ตาตา ทุกขเวทนา
ทุกขเวทนา สามอดทนต่อ
การกระทบกระทั่ง
กระทบกระทั่งสี่อดทนต่อ
กิเลส
จะอำนาจกิเลสถูกต้องจะเก่งจังเลยนี่นะ
กรา
อุดมการณ์ข้อที่สอง นิพพานังปรมังวะทันติพุทธาโอ้เก่งแล้วเดี๋ยวเราไปสอบเรียนธรรมได้เลย ท่านผู้รู้ทั้งหลายย่อมกล่าวพระนิพพานว่าเป็นเยี่ยม เยี่ยมกับทุกภพภูมิ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่า นิพพานอันเป็นบรมสุขนั้นมีจริง ขอให้อดทนปฏิบัติธรรมปราบกิเลสให้หมดจริงแล้วจะได้ไปนิพพานเหมือนกับพระองค์ อุดมการณ์ข้อที่สาม นะหิปัปพชิโต ปะรูปะคาติ สมโนโหติปรังวิเหตยันโตเก่งจังเลยอ๋อ อ๋อนักเรียนในห้องนี้พูดภาษาบาลีได้คล่องมากเลยเห็นไหม มันง่ายนิดเดียวแปลว่าบรรพชิตผู้ฆ่าสัตว์อื่นไม่ชื่อว่าเป็นสัมมณะเลยนี่เห็นไหมจ๊ะ นี่ไง เก่งจังเลยเนี่ย หลักการในตอนที่สองก็หลักการ เมื่อกี้นี้คือ อุดมการณ์อันนี้คือ หลักการนะจ๊ะเรามีอุดมการณ์หลักการแล้วก็วิธีการนี่นะจ๊ะ ซึ่งท่านก็ไม่ได้แยกเป็นสามอย่างนี้ในสมัยของท่านนะจ๊ะแต่สมัยนี้นี่ ยกไฮเทค แล้วก็ มาแปลให้มันง่ายเข้า หลักการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง มีทั้งหมดกี่หลัก สามหลักนะจ๊ะ หลักการข้อที่หนึ่ง สัพพะปาปัสสะอะกะระนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง เออเก่งนี่นะอีกรอบหนึ่ง ข้อที่หนึ่งสัพพะปาปัสสะอะกะระนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง บาปจะทำได้กี่ทาง สามทางหนึ่งทางกายสองทางวาจาสามทางใจถูกต้องจ้ะ ถ้าเราจะ ไม่เกิดเหตุในการทำความชั่วคือเราจะต้องควบคุมหนทางกี่ทาง สามทางนี่ถูกต้องจ้ะโอ้สุดยอดเลย หลักการข้อที่สอง กุศลสูปสัมปทา การบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม อีกรอบหนึ่ง กุศลสูปสัมปทา การบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมเอาสุดยอดเลย การทำกุศลหรือการทำความดีนี้ทำได้กี่ทางสามทางหนึ่งคือทางกายสองทางวาจาสามทางใจถูกต้องมากเลยโอ้ยอดเลย สุดยอดหลักการข้อที่สามหลักการข้อที่สามสจิตตปริโยทะปะนัง การกลั่นจิตทำใจของตนให้ผ่องแผ้ว อีกรอบหนึ่งสจิตตปริโยทะปะนัง การกลั่นจิตทำใจของตนให้ผ่องแผ้ว นี่ สุดยอดเลยโอ้ อืม โดยวิธีการ ทำ ทำสมาธินี่นะจ๊ะทำใจให้หยุดนิ่ง ทำสมาธิ ตอนที่สามวิธีการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วิธีการที่หนึ่ง อนุปวาโท ไม่ว่าร้ายใคร อีกรอบหนึ่ง อนุปวาโท ไม่ว่าร้ายใครนี่ไงง่ายไหมจ๊ะ ง่ายแม่ภาษาบาลีไม่ยากเลย วิธีการที่สอง อนุปคาโต ไม่ทำร้ายใคร อีกรอบหนึ่ง อนุปคาโต ไม่ทำร้ายใคร นี่ ไม่ขู่บังคับ เพื่อให้เขาเชื่อ แต่จะแนะนำด้วยเหตุด้วยผล จนเขาตรองตามแล้วเออเกิดสติปัญญา เห็นถ้าจะจริงแล้วก็อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วก็ ถึงรับเชื่อ นะจ๊ะ เพราะว่ารับใช่ก่อนนี่ วิธีการที่สามนี่วิธีการที่สาม ปาติโมกเขจะสังวโร มีความสำรวมในศีล และมารยาทให้ดี อีกรอบหนึ่ง ปาติโมกเขจะสังวโร มีความสำรวมในศีลและมารยาทให้ดี นี่จ้าเห็นไหมบาลีนี่ง่ายนิดเดียวหนึ่งอืม แปลว่าเราต้องระวังรักษาศีล ห้ากับศีลแปดนี่ รวมทั้งรักษามารยาท นี่นะจ๊ะตั้งแต่การยืนเดินนั่งนอนให้ดี เพราะแม้หลายคนจะศีลสมบูรณ์แต่ถ้า <coughs> ทำอะไรเนี่ย จะเอาของออกจากปากนี่ อย่าให้มีเสียงดัง เสียงดังก็ไม่น่าเข้าใกล้ ใช่ไหมจ๊ะ <laughs> แล้วอย่าเอาของเข้าซูๆซ่าๆเลยเอาไม่ให้มีเออไม่ว่าจะเข้าหรือออกก็ตามอยู่นะ <laughs> นี่นะจ๊ะ วิธีการที่สี่ มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง รู้จักประมาณในการกิน นี่ไง อีกรอบหนึ่งมัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ตัสมิงนั่นไม่ใช่ตัสมือ รู้จักประมาณในการกิน แบบนี้จะ firm and fit เลย โอ้และที่สำคัญที่ต้องอย่างนี้เพราะว่า เวลาจะนั่งมาที่ มันไม่อึดอัดอืม ถ้าอึดอัดขนาด งูหลามเลยนะ คือท้องหลามเลยเงี้ยโอ้ นั่งมาธิไม่ดีนี่นะจ๊ะ อืม เพราะนั้นต้องรู้จักประมาณ นอกจากจะ fit and firm แล้ว นั่งมาธิจะดีด้วยคือเหลืออีกสี่ห้าคำจะอิ่ม ให้ดื่มน้ำตาม เพราะเวลาชั่งเขาชั่งที่น้ำหนักเออ น้ำหนักหนักที่น้ำพึงจำเออ <laughs> นี่นะจ๊ะ น้ำหนักหนักที่น้ำพึงจำนี่นะ วิธีการที่ห้า ปันตันจะสะยะนาสะนั่ง นั่งนอนในที่สงบ อีกรอบหนึ่ง ปันตันจะสะยะนาสะนั่ง นั่งนอนในที่สงบอืม เพื่อที่เราจะได้มีโอกาส นั่งสมาธิปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องของตัว อันจะทำให้เกิดความน่าเลื่อมใสแก่ผู้ที่ ได้พบปะพูดคุยกันนี่นะจ๊ะ คืออยู่ที่เงียบๆมันจะมีโอกาสได้คิดอะ ถ้าอยู่ที่จอแจมโอ้ มันมีแต่เสียงเจี้ยวเจ้า โอ้มันไม่ไหว นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าที่สงบสงบนี่ ใจมันจะรวมเอง มีนักเรียนอนุบาลฝันที่ฝันวิทยาท่านหนึ่งนะ ไปวัดถ้ำเขาวงนะ โอ้ พอไปเข้าถ้ำ บอกมันเงียบ และอากาศในถ้ำเนี่ยมันเย็นสบายกว่าแอร์นะ แล้วก็ในถ้ำเนี่ยหน้าร้อนมันจะเย็นนะหน้าหนาวจะอุ่น มนุษย์ถ้ำยังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยนะ อืมแต่ก่อนคนเรายังอยู่ในถ้ำนี่เห็นไหมจ๊ะ เพราะมันสบายมันสบายที่เขาก็ไปนั่งสมาธิ พอพอหลับตาปั๊บ ได้ยินเสียงความเงียบเราเราอยู่ทำจะเสียงมันเหมือนกับปิ้ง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 ยิ่งยิ่งอะไรเนี่ยนะ มันทำให้ใจเรามันสงบรวม ปุ๊บเห็นดวงใสเลย แล้วองค์พระผุดขึ้นมาเองเลยบอก โอ้ติดใจมากเลย ชอบมาก เพราะตรงนั้นมันสงบ นี่ไง พอสงบเงียบมันเงียบสงบไม่เงียบเหงา วิธีการข้อที่หก อธิจิตเตจะอาโยโค ประกอบความเพียรในอธิจิต อีกรอบหนึ่งอธิจิตเตจะอาโยโค ประกอบความเพียรในอธิจิต คือควรเอาความขยันนี่เนี่ย มา ทำสมาธิ คือขยันทำสมาธิ เพื่อที่จะละชั่วทำดีทำใจให้ใสๆได้อย่างเร็วลัด เพราะว่า ง่ายที่สุดคือหยุดนิ่ง นี่นะจ๊ะง่ายที่สุดคือหยุดนิ่งที่จะทำให้กายวาจาใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็จะควบคุมสามทางนี้ได้ อยู่ตรงปากทางเลย บริสุทธิ์จนกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์ผุดขึ้นมาในกลางกาย เป็นดวงใสๆนี่เขาเรียกว่า อธิจิตคือจิตที่ยิ่งกว่าปกติ ทั่วๆไปเนี่ยจิตของเราเนี่ย ถ้าเราอยู่ในที่สงบก็เออ รู้สึกเออมันสงบจริงนะ แต่ถ้าหยุดเข้าไปอีกระดับหนึ่ง หยุดนิ่งเห็นดวงใสเนี่ย สงบยิ่งกว่านั้น ยิ่งกว่าปกติเป็นจิตที่สงบ บริสุทธิ์ยิ่งกว่าปกติ นี่เลยจ้ะ นี่ไงโดยย่อตอนนี้เราโอ้โหสุดยอดเลย เรา ครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว